ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะวันนี้มาประกาศรางวัลตื่นเต้นไหม
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะพี่ด้วยความที่ว่าเราพยายามทำให้ ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าถ้าตื่นเต้นแล้วมันจะหล่นอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าตื่นเต้นเรามันจะตื่นเต้นก็เลยไม่ตื่นเต้น
ใช่มันจะตื่นเต้นก็เลยพยายามทำให้ตัวเองไม่ตื่นเต้น
อ่าอ่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้อัปเดตผลงานหน่อยเห็นว่า Rookie Music มีปี Rookie Music แล้วจะได้ติดตามเพลงของพร้อมเมื่อไหร่
<laughs> อืมจริงๆแล้ว Rookie Music นะครับก็เปิดมาแล้วก็จะปิดเลยนะฮะ
<laughs> นี่หยอกหยอกหรือเรื่องจริง
<laughs> ล้อเล่นนะครับก็ ถ้าของผมนะครับอันนี้ผมรู้คร่าวๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกอะไรรายละเอียดเยอะนะครับก็เดือนหน้าน่าจะได้ฟังแน่นอนครับเป็นเดือนเมษายน
อ่ะและแนวเพลงสไตล์เพลงเป็นยังไงเห็นแบบพี่ๆสองคนปล่อยออกมาแล้วของเราก็จะแบบ represent ตัวตนของตัวเองขนาดไหน
บอกเลยว่าฮิปฮอปครับ ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี เป็นแนวแบบฟังสนุกโยกได้เรื่อยๆเลยฮะฟังได้เรื่อยๆใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพร้อมเลยชอบเลยเป็นแนวเพลงสไตล์ที่เราเลือกเองปะ
เป็นเลือกเองก็เลือกเองครับแล้วก็ represent เอ่อเป็นเนื้อเพลงของตัวเองด้วยอยากให้มันเป็น story ของตัวเองด้วย
ได้แต่งไหมหรือว่ายังยังไม่ได้แต่งแต่ว่าแค่ไป
ไม่ได้แต่งครับแต่ว่าเล่า
โชว์ไอเดียเฉย
เล่า story ทุกอย่างเลยว่าเอาแบบนี้คือเรื่องนี้มันแต่งมาจากเรื่องจริงผมด้วยนะครับ
ๆเราเป็นยังไงบ้างอ่ะอัปเดตหน่อยแล้วซีรีส์ที่กำลังถ่ายอยู่เริ่มถ่ายไปหรือยังกดหลักรุ่นพี่สอง
อืมตอนนี้ยังครับแต่ว่าจะถ่ายในเร็วๆนี้ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมเหมือนกันครับแต่ว่าเขายังไม่อ่าให้เปิด
อ่า
ตัวซีรีส์ครับก็เลยต้องรอไปก่อนครับแต่ว่าก็มีเร็วๆนี้นี่นะครับ
รับรู้รับรู้บทแล้วใช่ไหม
รู้แล้วครับรู้แล้วเรียบร้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยทีละเรื่องเอาตัวรักรุ่นพี่ก่อนถือว่าเป็นเรื่องเต็มแล้วเตรียมตัวยังไงแล้วก็ต้องเตรียมตัวมากขึ้นไหมท้าทายมากขึ้นไหมเพราะมันถือเป็นเรื่องยาวแล้วไม่ได้ออกมาเพราะเราก็ถือเป็นตัวหลัก
โห ก็
อ่ะที่ทำให้เขา
เชิญ แยกจากกัน
แตกแยกหรือเปล่าแตกแยกหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แตกแยกขนาดนั้นครับแต่ก็ เป็นบุคคลที่สามแหละเขาเรียกว่าเป็นพระเขาเรียกว่าอะไร
มือที่สาม
มันจะมีพระเอกพระรองแล้วพระอะไรอีกคนหนึ่ง พระอภัยมณีหรือเปล่า
ปอเปียะแหละ
<laughs> นะครับก็นี่นะครับเป็นเหมือนรักสามเศร้าแหละแต่ว่าก็ได้อ่านบทดูแล้วนะครับก็
อ่ะ
เป็นถือว่ายากในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็การเตรียมตัวของผมก็คือเรียนเวิร์กช็อปครับแล้วก็เป็นการเรียนเวิร์กช็อปที่เหนื่อยแล้วก็นานมากครับเพราะว่าตารางผมมันจะไม่เหมือนคนอื่นคือผมจะถ่ายซีรีส์ต่อกันสองเรื่องก็เลยแบบต้องเวิร์กช็อปทีเดียวยาวไปเลยอย่างนี้ครับก็
อ๋อ แล้วอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมาพูดเรื่องบทบาทเป็นไงพลิก character ไหม
บทบาทนี้มันไม่น่าจะพลิกเท่าไหร่นะพี่เหมือนกับเขาแบบอยากได้
แบบ
character ของแบบผมมาเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบให้แบบให้มาเล่นแบบนี้ก็ character คล้ายๆกันกับพี่เหนือใน End of Love ครับคล้ายๆกันแต่ว่าผมบอกได้แค่ว่าก็เป็นรักสามเศร้าเหมือนกันครับ
ก็ถือว่าทำการบ้านไปพร้อมๆกันได้เลยสองเรื่องนี้
ใช่ก็คือแบบ ยิงนกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวใช่ครับ
เรื่องของตัว อ่าแล้วเป็นไงช่วงนี้แบบรักษาสุขภาพหรือดูแลตัวเองยังไงไหม
โหช่วงนี้ดูแลผมดูแลสุขสุขภาพตัวเองยากมากครับช่วงนี้ก็คือด้วยความที่ว่าผมมีงานทุกวันเลยครับก็คือแบบแล้วบางวันบางบางงานมันจะเป็นเอ่อไปต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเหนื่อยเหนื่อยมาก
ก็คือนอนไม่ค่อยพอเห็นแบบแฟนๆฝากว่าว่าแบบให้ดูแลตัวเอง
ใช่นอนไม่ค่อยพอแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเวลามันเปลี่ยนด้วยพี่พอเรานอนผิดเวลาอย่างเงี้ยเวลามันก็จะไหลก็จะหมุนกันกลับอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพักผ่อนยากช่วงนี้ก็ปวดก็ปวดหัวอะไรประมาณนี้แหละครับก็ตามสไตล์คนนอนนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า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 แล้วก็ถือมันถือว่าไม่ป่วยหนักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายแล้วฝากอะไรกับแฟนๆที่รอติดตามผลงานทั้งเพลงทั้งซีรีส์อะไรของเราหน่อยละกัน
ครับก็ฝากติดตามเพลงนะครับเพลงมีชื่อว่าดีแล้วเธอครับอันนี้ spoil ได้แค่ spoil
อ่ะปล่อยเมื่อไหร่ปล่อยเมื่อไหร่
spoil ได้แค่นี้ปล่อยเดือนหน้าครับอันนี้อันนี้คือแน่นอนแล้วว่าปล่อยเดือนหน้านะครับแล้วก็มีซีรีส์อีกสองเรื่องนะครับของผมนะครับเป็นซีรีส์กลรักรุ่นพี่หนึ่งเรื่องครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีงานอีกมากมายนะครับของผมเป็นส่วนตัวนะครับก็จะอัปเดตตารางงานที่เอ่อเพจ Rookie Thailand ครับคือค่ายผมเองครับมีทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ ไอ จี ครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ